เดี๋ยววันนี้จะพามากินหม่าล่าที่อร่อยที่สุดในชลบุรีนะคะ ร้านนี้เลยนะคะ อยู่หน้าตลาดทรัพย์สินนะคะ อร่อยไม่อร่อยดูไซส์พ่อค้าแม่ค้านะคะ ไซส์หมีไซส์ยักษ์เลยนะจ๊ะ ย่างร้อนๆเลยนะจ๊ะ มีของให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ พี่เบิ้มชอบกินปลาดอลลี่ แล้วก็เบคอนพันพริกหยวก อันนี้เป็นพริกหยวกห่อหมูสับนะคะ ร้อนค่ะ อันนี้คือเด็ดมากนะคะ มาลอง เมื่อกี้แม่ค้าเขาบอกว่าเขาก็เด็ดค่ะ อะไรนะคะ
ลองได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ร้านนี้เขาหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ